ความสำคัญของแต่ละเรื่องของแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันสำหรับเขาเขาจะมองว่าเรื่องนี้ฉันด่วนมากแล้วแต่เราจะมองว่าโอ้อันนี้รอวันจันทร์ก็ได้แต่เขาก็คือด่วนพอเรารับเขาก็รู้สึกโอเคว่าเรื่องด่วนของเขาอะได้รับการตอบสนองอย่างรวดเร็วเขาก็โอเค สวัสดีค่ะชื่อชีตนันนะคะชื่อเล่นชื่อแป้งปัจจุบันเป็นฟรีแลนซ์มาแล้ว4ปีค่ะรับทำบัญชีให้กับบริษัทบุคคลธรรมดายื่นภาษีบุคคลแล้วก็จดทะเบียนต่างๆค่ะ รู้จักบัญชีคือตั้งแต่เกิดเลยค่ะเกิดก็คือทำเลยก็คือช่วยแม่อยู่ในออฟฟิศมาตลอดเวลาสมมติเราเริ่มทำบัญชีเองอะเริ่มรับลูกค้ารายแรกสมมติเราไม่มีคุณแม่มาก่อนมันก็ยากนะคะที่จะเริ่มต้นว่าแล้วเราจะดูแลลูกค้าอะไรแต่ละเดือนจะต้องยื่นภาษีอะไรเขาบ้างเพราะว่าที่มหาลัยไม่มีสอนเลยอันนี้มันคือของจริงเหมือนกับเป็นประสบการณ์ที่เขาสร้างขึ้นมาเราก็แค่มาต่อยอดตรงนั้นให้มันแบบไปข้างหน้ามากขึ้นหรือว่าพัฒนาไปให้มันเหมาะสมกับยุคสมัยปัจจุบันมากขึ้นเนี่ยค่ะ ปริญญาตรีนะคะก็จบบัญชีค่ะจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตอนที่ยังเรียนอยู่อะค่ะปี3ก็พอดีมีความคิดว่าอยากไปเรียนต่อต่างประเทศก็เลยสอบทุนของกพ.ค่ะได้ทุนตอนเรียนปี3เลยก็คือพอเรียนจบปี4ก็คือทำงานเลยคือบรรจุรับราชการพอรับราชการ2ปีค่ะไปเรียนต่อ Accounting and Finance ที่ประเทศอังกฤษ เอาแบบง่ายๆก็คือซื้อมาขายไปธุรกิจบริการคลินิกทำฟันแล้วก็ธุรกิจผลิตก็มีค่ะร้านอาหารขายของออนไลน์โรงแรมขนส่งแล้วก็เป็นโกดังสินค้า สมัยก่อนก็จะมีแค่ซื้อมาขายไปผลิตแค่นี้พอหลังๆเริ่มมีขายออนไลน์ Shopee Lazada ต่างๆลูกค้าเดิมที่เคยแต่ขายหน้าร้านก็เปลี่ยนมาเป็นออนไลน์ลูกค้าที่แบบเพิ่งเริ่มธุรกิจใหม่ก็เริ่มออนไลน์เลยแล้วถ้าขายผ่าน Shopee เราจะลงบัญชียังไงเพราะว่าแต่ละเดือนอ่ะเขาขายเป็นพันรายการเลยเราจะลงทุกรายการไหมหรือว่าเราจะรวมได้อันไหนใช้ได้ไม่ได้ Shopee ออกค่าขนส่งให้ขนส่งลูกค้าออกให้จะค่อนข้างซับซ้อนพอเราจับจุดได้ไม่ว่าลูกค้าจะขายผ่านแอปอะไรก็ทำได้หมด คนรุ่นใหม่อะค่ะที่มาใช้บริการเนี่ยอย่างจ้างเราผ่าน Fastwork เขาไม่ได้ต้องการแค่คนที่ทำบัญชีให้เขาได้เพราะใครก็ทำบัญชีได้ค่ะเขาอยากได้อะไรที่มากกว่านั้นเช่นเราสามารถแนะนำเขาได้ว่าควรลงทุนตรงไหนวางแผนการเงินยังไงภาษียังไงวิเคราะห์งบการเงินได้วิเคราะห์งบก็คือสมมติเป็นตัวเลขเงี้ยเราเอารายงานหน้างบการเงินให้เขาดูนักบัญชีทุกคนอะค่ะออกงบได้ทำได้แต่เราจะต้องวิเคราะห์อีกว่าตอนนี้หนี้สินทรัพย์สินของเขามันมากมันน้อยมันเกิดจากอะไรทำไมถึงเป็นแบบนี้แล้วเขาควรทำยังไงโดยส่วนใหญ่ที่เจอนะคะประสบการณ์ลูกค้าจะให้ความสำคัญกับการตลาดเยอะมากแต่จริงๆอ่ะบัญชีอ่ะคือหัวใจหลักเลยของบริษัทก็คือถ้าเราวางแผนบัญชีดีวางแผนภาษีดีอย่างน้อยประหยัดภาษีละหนึ่งเราก็สามารถดำเนินธุรกิจได้โดยที่เจ้าของไม่ต้องมาสนใจเลยว่าเอกสารอันนี้ยังไงมีค่าปรับภาษีไหม บัญชีจะเป็นคนจัดการให้หมดเลย ลูกค้าบางคนพยายามที่จะลองทำเองบางทีเขาก็มาใช้ผิดใช้ถูกเราก็ต้องตามแก้ย้อนหลังหมดเลย ลูกค้าก็อาจจะต้องไปเสียเวลาตรงนั้น แล้วก็ทุกอย่างที่เขายื่นผิดก็คือมีค่าปรับทุกอย่างเลย ส่วนใหญ่ที่คุยกับลูกค้าคือให้เขาเอาเวลาไปโฟกัสกับการขายสินค้าดีกว่า แล้วตรงนี้ให้เราจัดการ เขาก็จะสบายใจได้เลยคุณไปขายอะไรเท่าไหร่ก็ได้ แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราดูแลเอง ก็จะต้องเริ่มจากว่าลูกค้าทำธุรกิจอะไร เขามี VAT หรือมีประกันสังคมไหม เอกสารรายเดือนกี่รายการต่อเดือน แล้วก็รายได้ทั้งปีเท่าไหร่ เพราะพวกนี้มันจะอยู่กับการประเมินค่าบริการด้วยค่ะ แล้วก็ดูว่าแต่ละเดือนเราต้องทำอะไรเขาบ้างเราค่าบัญชีเท่านี้เราอาจจะแพงกว่าคนอื่น แต่เราวิเคราะห์งบให้คุณได้ด้วย เราทำงบภาษาอังกฤษได้ ลูกค้าก็จะยอมที่จะจ่ายมากกว่านิดนึง แต่เราได้ option เสริมที่เขาอยากได้ สำหรับลูกค้าที่สนใจให้ทำบัญชีบริษัทบุคคลธรรมดายื่นแบบภาษีหรือจดทะเบียนต่างๆนะคะ ตอบเร็วตอบด่วน on ตลอดเวลาค่ะ ดูแลอย่างดีที่สุดค่ะ